ในการแข่งขันฟุตบอล 7 คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ รายการ Carabao 7-a-Side Cup 2024 ครับ ทีมแชมป์ปีนี้ไปดูนัดชิงคาราบาวคัพ 2024-2025 แบบติดขอบสนามเวมบลีย์เลยถึงอังกฤษนะครับ รวมรางวัลเนี่ย 3 ล้านบาทเลย ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการแข่งขันและสนาม 35-36 นะครับ เตะกันที่ภาคเหนือ ผลจับสลากแบ่งสายมาแล้วนะครับ สนาม 35 ที่คิกาเซ่สเตเดียมลำพูน จังหวัดลำพูน แข่งขันวันเสาร์นี้นะครับ 7 ธันวาคมคือพรุ่งนี้แล้ว 3 แข่งขันที่ 1 ครับ คู่ที่ 1 เวลาบ่ายโมง แก๊งไฮยีน่าพบไนมาร์เก็ตเชียงใหม่ อันเนี้ยเหมือนมาแก้ตัวไนมาร์เก็ตเนี่ยเคยมาแข่งแล้ว1สนามนะในภาคเหนือนะครับ คู่ที่ 2 สนาม 1 บ่ายโมง45ครับ World Master FC พบ ลูกกอกลุงเบิ้มนะครับ คู่ที่ 3 บ่าย2โมงครึ่งแมงปอ FC พบ IQ Junior คู่ที่ 4 เวลา3โมง15 Peter FC พบ B Gym นะครับ สนามที่ 2 คู่แรกบ่ายโมงอายรา X ทอธนพัฒน์พบกับทางบ้านสวนสิริพงษ์ X Boss Pro นะครับ คู่ที่ 2 บ่ายโมง45 น้องขวัญ FC พบกับทาง Thursday United นะครับ คู่ที่ 3 2โมงครึ่งเพิ่มพูนซับ X ชายใหญ่พบผาไทยวอริเออร์ คู่ที่ 4 เวลา3โมง15พอวามาร์เก็ตครับพบกับซอหนูนะครับ แล้วก็ผลจับสลากแบ่งสายสนาม 36 ไปเตะที่ลำปางครับที่ PS Soccer Pro ก็แข่งขันวันอาทิตย์นี้นะครับ สนามที่ 1 คู่ที่ 1 บ่ายโมงครับอดิศรไก่สดพบ X Tanta Family นะครับ ก็เจอกับทาง Good Morning X Madam Yale X วิริยะประกันภัยสาขารวมโชคนะครับ คู่ที่ 2 บ่ายโมง45สีบุตร X น้องพีทน้องเพน X น้องอาคีพบบ่อปลายูไนเต็ดคู่ที่ 3 แม่มาตามพบกับทาง Friendship X ท่าทรายหนองร่องนะครับ คู่ที่ 4 3โมง15ดีค่า X LUDS พบ KUL KRIT นะครับ คุณกฤษนะครับผมสนามที่ 2 บ่ายโมงคู่แรกนะครับ รถไฟลำปางพบช้างเยสนะครับ ช้างเยสนะครับ ชื่อนี้นะครับ คู่ที่ 2 บ่ายโมง45นะครับ Love In X ช้างมอทาสีพบกับทางครัวปลายพิน X ซิงกรุ๊ป X O School นะครับ คู่ที่ 3 สนาม 2 2โมงครึ่ง SB สีบุตรเฟอร์นิเจอร์ X น้องอาคีพบกับ 59 ลำปาง แล้วก็คู่ที่ 4 สนาม 2 3โมง15เสียโบเต้ X น้องฟีฟ่า X น้องข้าวหอมพบกับ 6 ล้อบ้านเมง X Elite FC โปรแกรมทั้ง 2 สนามในรอบ 8 ทีม มีเตะกัน 4 โมงแล้วก็ 4โมง45 นะครับ รอบ 8 ทีมเตะ 4 โมงแล้วก็ 4โมง45 เหมือนกัน รอบรองชนะเลิศนะครับ 5โมงครึ่งทั้งสนาม 1 กับสนาม 2 แล้วก็รอบชิงนะครับ ทั้งสนาม 1 สนาม 2 เองนะครับ ทั้ง 2 สนามเลยก็6โมง15 นะครับ ติดตามกันได้ นะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้ทาง Facebook Carabao Sport ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงแล้วก็รอบชิงชนะเลิศทาง Facebook YouTube ไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็บอกไว้เลยว่าห้ามพลาดนะครับในรอบชิงแชมป์ภาคเหนือไปเจอกับความสนุกกันได้ที่สนามรวมโชคสปอร์ตคลับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมนะครับ 1 ทุ่มเป็นต้นไปเลยมีฟรีคอนเสิร์ตนะครับจากศิลปินชื่อดังมากมาย After Match Party เชียร์บอลแล้วเชียร์บาวต่ออย่างปูจานลองใหม่เคน้อยร้อยลีลาแล้วก็วงอภิรมนะครับรับรองว่างานนี้สนุกแน่นอนนะครับก็เชียร์บอลได้ก่อนเพราะมีกิจกรรมเพียบเลยนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็น crossbar challenge เตะบอลชนคานชิงเงินรางวัลหรือใครเตะฟุตบอลไม่เป็นไม่ต้องห่วงเขามีการจับสลาก voucher แลกเครื่องดื่มอีกด้วยสุขกันเลยยาวๆนะครับตั้งแต่บ่ายยันดึกกับเครื่องดื่ม Carabao แล้วก็ตะวันแดงเย็นๆพร้อมเสิร์ฟตลอดวันเรียกว่าครบตรงตามคอนเซปต์เชียร์บอลเชียร์บาวในสนามชนแข้งนอกสนามชนแก้วนะครับ
คู่ที่3นะครับสนามที่2เนี่ย
ครับ
ที่สนาม36นะครับ PS Soccer Pro จังหวัดลำปางวันอาทิตย์ที่8ธันวาคม นะครับคู่ที่3เวลา 2:30 น.เนี่ยเป็น SB ศรีบุตรเฟอร์นิเจอร์ X น้องอาคีพบกับ59ลำปางนะครับก็
ครับผม
ชื่อก็ตามสไตล์เท่ตามสไตล์ของ Carabao7a-Side Cup 2024 อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับนอกจากฟุตบอล Carabao7a-Side Cup 2024 ที่เราก็ถ่ายทอดทางช่องทางออนไลน์นะครับเช่นเดียวกันต้องย้ำเลยนะครับเพราะว่าคาราบาวคัพ
ครับ
2024-2025 เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายทอดสดกันคืนวันพุธที่ 18 ธันวาคมนะครับอาร์เซนอลเจอกับทางคริสตัลพาเลซตี 2:30 นะครับทาง YouTube TikTok Facebook Thairath Sport ครับแล้วก็ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับเซาท์แฮมป์ตันเจอลิเวอร์พูลตี
ครับ
3ครับแล้วก็ทางเว็บไซต์ไทยรัฐด้วยนะครับแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้ครับคืนวันพฤหัสบดีที่
อืม
19 ธันวาคมนะครับสเปอร์เจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตี
ครับ
3นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐนะครับเห็นคอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับ
ครับผม
บอกว่าอะไรว่าตอนนี้ฟุตบอลเดินสาย Carabao เหลือกี่สนามแล้วครับ ถ้านับสนามนี้สนามเสาร์อาทิตย์นี้ก็สนาม 35 36ก็จะเหลือสนาม
ครับ
37 38 นะครับสนาม 37 38 เสร็จปุ๊บจบ2สนามนี้ก็จะชิงแชมป์ภาคเหนือแล้วก็ไปรอบชิงแชมป์ประเทศนะครับเท่ากับว่า
อา อา ครับ
Carabao7a-Side Cup 2024 เนี่ยตอนนี้เหลือสนาม1 2 3 4 4 สนาม
อืม
5 สนามถึงรอบชิง
อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ